เสียงกระซิบจากเงามืด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ณ บ้านไม้ทรงไทยเก่าแก่ ริมคลองบางกอกน้อย บ้านหลังนี้มีอายุร่วมร้อยปี ผ่านการอยู่อาศัยของคนหลายรุ่น และขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความเฮี้ยนมานานนัก ผมชื่อที เป็นนักศึกษาที่กำลังหาบ้านเช่าราคาประหยัด ใกล้กับมหาวิทยาลัย และบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องค่าเช่าที่ถูกอย่างเหลือเชื่อ แม้เพื่อนๆจะเตือนถึงเรื่องเล่าขนหัวลุกต่างๆ นานา แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องงมงาย และมองว่าเรื่องผีสางเป็นแค่จินตนาการ ผมจึงตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ วันแรกที่ย้ายเข้ามา ความรู้สึกเย็นยะเยือกจับใจก็แล่นขึ้นมาทันที แม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆ แสงแดดสาดส่องเข้ามาได้เพียงเล็กน้อย ผ่านช่องหน้าต่างที่มืดทึบ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม้เก่าคละคลุ้งไปทั่วบ้าน เฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าคร่ำครา ถูกคลุมด้วยผ้าขาวบางๆ เหมือนร่างไร้วิญญาณที่ถูกทิ้งร้าง คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ ผมนอนหลับได้อย่างสนิท อาจเป็นเพราะความเหน็ดเหนื่อยจากการขนของ แต่พอเข้าสู่คืนที่สอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญ ผมนอนหลับไปได้ไม่นานก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากมุมห้อง ผมหรี่ตาปรับสายตาในความมืด และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจผมเต้นระรัว เงาร่างตะคุ่มคุ่มร่างหนึ่งกำลังยืนนิ่งอยู่ที่ปลายเตียง ร่างนั้นสูงโปร่ง ผอมบาง จนแทบจะกลืนไปกับความมืดมิดในห้อง ผมพยายามขยับตัวแต่กลับรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับเตียง ไม่สามารถส่งเสียงหรือขยับแขนขาได้ ดวงตาของร่างนั้นเรืองรองคล้ายแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกชันไปทั้งตัว คือเสียงกระซิบเบาๆ ที่แทบจะจับใจความไม่ได้ เสียงนั้นแหบพรา เย็นเยียบ ราวกับลมหายใจจากหลุมศพ มันกระซิบข้างหูผมซ้ำๆ วนเวียนอยู่เพียงไม่กี่คำ แต่มันชัดเจนพอที่จะทำให้ผมรับรู้ได้ว่า อย่ามา อย่ามาอยู่ที่นี่ ผมหลับตาปี๋ สวดมนต์ในใจอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ จนกระทั่งแสงแรกของรุ่งเช้าสาดส่องเข้ามา เงาร่างนั้นก็จางหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง วันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอให้ลุงข้างบ้านฟัง ลุงเป็นคนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่แถวนั้นมานาน ลุงมองหน้าผมด้วยแววตาครุ่นคิด ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ บ้านหลังนั้นน่ะ มีเรื่องเล่ากันว่าเจ้าของเดิมเขาเสียชีวิตอย่างปริศนาในบ้าน เป็นหญิงสาวที่ชื่อคุณพิมพ์ แกเป็นคนสวยงามมากแต่ขี้โรค เสียชีวิตตั้งแต่ยังสาว ว่ากันว่าวิญญาณของแกยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปไหน ลุงยังเล่าต่อว่ามีคนเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆคล้ายผมหลายคน บางคนเห็นเงา บางคนได้ยินเสียงกระซิบ หรือแม้กระทั่งได้กลิ่นดอกปีบโชยมาในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นกลิ่นที่คุณพิมพ์ชอบ คืนต่อๆมาเหตุการณ์ก็ยิ่งทวีความรุนแรง ผมเริ่มได้ยินเสียงเดินย่ำไปมาบนพื้นไม้เก่าๆในช่วงกลางดึก บางครั้งก็มีเสียงเหมือนคนกำลังจัดข้าวของในห้องครัว บางครั้งก็มีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างตกกระทบพื้นอย่างแรงจากชั้นบน ผมไม่กล้าขึ้นไปดู ความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำ ผมนอนน้อยลง ร่างกายซูบผอมลงทุกวัน ดวงตาโหลลึกจากความอดนอน ผมพยายามหาเหตุผลมาหักล้าง สิ่งที่เจอ พยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เสียงลม เสียงหนูหรือเสียงไม้ลั่น แต่ลึกๆในใจผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่น และทันใดนั้นเองไฟในบ้านก็ดับวูบลงทั้งหลัง ความมืดมิดเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน ผมควานหามือถือเพื่อเปิดไฟฉาย และเมื่อแสงไฟส่องไปที่บันไดไม้เก่าๆ ผมก็เห็นเงาร่างของคุณพิมพ์กำลังนั่งอยู่ที่ขั้นบันไดขั้นที่สาม ร่างนั้นหันหลังให้ผม ผมมองเห็นเพียงเรือนผมยาวสยายสีดำขลับที่ทิ้งตัวลงมา แสงไฟฉายทำให้เงามืดของเธอทอดยาวน่ากลัวไปทั่วผนัง จู่ๆ ร่างนั้นก็เริ่มขยับ มือเรียวเล็กข้างหนึ่งค่อยๆ เอื้อมไปหยิบของบางอย่างที่วางอยู่บนพื้น และสิ่งนั้นคือหุยไม้เก่าๆ เธอกำลังหวีผมช้าๆ เนิบๆในความมืดมิด เสียงหวีสางกระทบกับเส้นผมดังกุกกัก เป็นเสียงที่ชวนขนลุกอย่างประหลาด ทันใดนั้น เธอก็หยุดหวี แล้วค่อยๆหันหน้ามาทางผมช้าๆ ดวงตาของเธอไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป มันขาวโพลน ไม่มีแววตาใดๆ แต่กลับรู้สึกได้ถึงแรงอาฆาตที่แผ่ออกมาอย่างมหาศาล ใบหน้าของเธอซีดเผลากราวกระสบ รอยยิ้มบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นบนริมฝีปากที่แห้งผาก อยู่ ทำไม ไม่ ไป เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังขึ้นข้างหูผมราวกับเธออยู่ตรงหน้า และในวินาทีนั้นเอง กลิ่นดอกปีบก็โชยมาอย่างแรง จนผมแทบจะสำลัก ผมกรีดร้องสุดเสียงพุ่งตัวออกจากบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่หันหลังกลับ จนกระทั่งไปถึงร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความหวาดกลัวยังคงเกาะกุมจิตใจ ผมตัดสินใจทันทีว่าจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเด็ดขาด ผมโทรศัพท์ไปหาเพื่อน และขอไปอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปแจ้งยกเลิกสัญญาเช่าทันที โดยไม่สนว่าจะต้องทิ้งเงินประกันไปทั้งหมด หรือของใช้ส่วนตัวบางอย่างที่ยังอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ได้ยินข่าวจากลุงข้างบ้านว่า บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าไปเช่าอีกเลย บางคนเล่าว่ายังคงเห็นเงาของคุณพิมพ์ยืนอยู่ริมหน้าต่างในยามค่ำคืน บางคนได้ยินเสียงหวีผมจากในบ้าน เสียงกระซิบเย็นยะเยือกยังคงดังวนเวียนอยู่ในบ้านร้างหลังนั้น ราวกับเธอยังคงรอคอยใครบางคนให้มาเยือน และบอกให้พวกท่านว่า อย่ามา อย่ามาอยู่ที่นี่